สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริษัทสยามคาครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม อันนี้พี่ชัย
ว่าชัยสยามคานะครับกับ
เล็กสยามกาครับผม
โอ้โห เจอกันทุกวันส่งมอบกันแทบจะไม่ทัน
ครับผมวันนี้ก็เอาวันนี้เรามาที่ไหนครับพี่ชัย
ดึกดึกดื่นแล้ว เรามากันที่ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรแม่
เขาเรียกทับยาว
ทับยาวนะครับอ่า
พัทยาวลาดกระบังเนาะ
ลาดกระบังนะฮะ
ใช่
ลาดกระบังนะครับผม
เรามาอีกอาชีพหนึ่ง
ครับผมเป็นอาชีพอิสระ
ที่ออกอ่าอิสระแล้วออกได้จริง
ใช่ครับ
โอเค เรามาพบกับลูกค้าดีกว่า สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็ก็คือเป็นรุ่นของตัวรีโวหัวเดี่ยวนะครับ ที่เรามาส่งให้กับคุณลูกค้าเป็นอาชีพอิสระ
อืม อืมอืม
ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาชีพ เป็นเป็นอาชีพอะไรครับพี่ชัย
เป็นอาชีพที่ทุกครัวเรือนต้องใช้นะครับอาชีพการเผาถ่านนะครับเอาทีนี้เรามาเจอกันดีกว่าว่า
อ่า ครับผม
เขาออกได้จริงไหมครับ ครับพี่หมูหรือคุณแม่ก็ได้ครับ อ่า
จริงค่ะ ไปออกแม่ออกคนเดียวนะคะ
อืมคุณแม่ออกคนเดียว
งานนี้ ใช่รีวิว
จ้าจริงค่ะ
อ่า
เลย คุณแม่ทำอาชีพนี้ออกรถคนเดียว
ใช่ค่ะ
คนเดียว
ใช่ไอ้
ทำมานานยังครับคุณแม่
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีนะครับ เขตนี้ใช่ไหมครับ คุณแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เขตนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อ่าเอกสารยุ่งยากไหมครับคุณแม่
ไม่ยากค่ะ
อืม
มาถ่ายงานนี้ประมาณไม่กี่วันเนาะ
แค่อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวรับรถได้เลย
อาทิตย์อืมอาทิตย์เดียวรับรถรีโว
ค่ะ
ครับผม
ใช่
นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ก็อ่าอยากจะฝากทางบ้านเป็นยังไงบ้างแม่ ว่าออกกับสยามคาเป็นยังไงบ้างครับ ฝากนิดนึง
เอกสารยุ่งยากไหมอะไรยังไงไหมอ่าพี่หมูดีกว่าพี่
อ้าวพี่หมูดีกว่าพี่หมู เรา อ่า
เอกสาร
อ่าเป็นไง
เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ
อ่า อืมออกได้จริง
ออกได้จริงออกคนเดียวค่ะ
ออกได้รถจริงนะครับเนี่ยก็
ครับผม
จ้า
คือ คุณแม่ครับ ถ้าลูกค้าของผมอะอยากจะได้ถ่านไปขายที่ร้านติดต่อยังไงครับ
อ่า ครับผม
คุณแม่ชื่ออะไร
ติดต่อกับพี่หมูก็ได้ค่ะเบอร์โทรพี่หมู
อืม
เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์อะไรครับพี่หมู
ศูนย์แปดสามเจ็ดหกหนึ่งสองสองหนึ่งแปดค่ะ
อ่า
โอเค
ท่านใดนะครับที่ที่สนใจในเรื่อง
อืม
ของการอ่าหุงต้ม
อ่านะครับ
ใช้แบบการหุงต้มก็ต้องการทานอ่า
หุงต้มก็ได้หรือว่าจะเป็นร้านจำหน่ายก็ได้ติดต่อที่พี่หมูนะครับ
อ่าฮะ
ที่เบอร์ที่ฝากไว้นะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้กิจการของคุณแม่นะครับกับพี่หมูนะครับเจริญ
ครับ
อ๋อ
รุ่งเรืองนะครับ
ครับผม
ค่ะค่ะ
เงินไหลมาเทมารถ
ครับผมขนเงินขนทอง
สร้างเงินขนขนเงินขนทองนะครับ คุณแม่ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ากดไลค์
ลูกค้าไม่เสร็จพอดีเวลา